สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆสู่ช่องไตรดัสันไทยใหญ่ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับพี่น้องครับวันนี้ก็จะมาพาพี่น้องมากิน นี่ครับยำเห็ดหนูขาวครับพี่น้องครับยำเห็ดหนูขาวครับผมพี่น้องครับใส่หมูสับด้วยนะครับอืม ก่อนทานก็ก่อนกินก็ฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเล็กๆไตรดัสันไทยใหญ่ด้วยครับ สวัสดีครับ ไม่สูงครับน้องพี่น้องมา ไม่สูงครับพี่น้องมามากิน ยำ เนี่ย เฮ็ดบินหูหนูชะในเนาะเนี่ยวันนั้นกะไตแต่กันไตเด่นเนาะ โอ้ย โอ้ยเจอได้เนี่ยพี่น้อง มามาทานด้วยกันพี่น้องอุ้ย อุ้ยกรุบกรุบกรุบพี่น้อง อืม อืม ชอบหลายพี่น้อง อืม อืม แซ่บขนาดพี่น้องอืม แซ่บจริงๆพี่น้อง อืม อืม แซ่บพี่น้องเลย อืม บรรยากาศหลังบ้านครับพี่น้อง <laughs> มองไม่เห็นอะไรมีอะไรนี่ อุ้ย อืม หลายพี่น้องโอ้ย ไม่รู้ว่ามันหมดหรือเปล่าพี่น้อง เฮ้ยอันนี้เลยนี่จับเลยนี่จับเลย มาพี่น้องนะ มาพี่น้องเอ้ย เนี่ย ไม่อยากว่าหลายพี่น้อง อืม อ่า อืม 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 อายยยอุ้ย แซ่บหลายแซ่บหลาย อุ้ย ดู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 พี่น้อง เต็มปากเต็มคำเลยพี่น้องนะ อืมอืม อืม มาพี่น้องอืม อืม อืม โอ้ยไม่หมดแล้วพี่น้อง เยอะไป เยอะไปพี่น้อง ไม่หมดจริงๆครับพี่น้องขอโทษขออภัยได้ครับพี่น้องครับ พอเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวมาชามหนึ่งเมื่อกี้ ไม่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย มันหมดจริงๆครับพี่น้องมันเหลือเยอะเหลือเยอะแล้วเนี่ยหมดแค่ครึ่งเดียวเองพี่น้อง เสียดายอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บไว้กิน กับข้าวตอนดึกกัน เอาพี่น้องมา เก็บไว้ให้พี่น้อง <laughs> เก็บไว้ให้พี่น้องกินให้ เอฟ ซี กินอ่ะ พอพี่น้องไม่หมดจริงๆพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ แค่นี้ก่อนครับพี่น้อง